เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายขาหมูแล้วครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใครเนี่ย รู้ได้ไงเนี่ย เอาแล้ว ครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ขายครับตอนนี้ พอดีไม่ค่อยมีเวลาครับ เขาก็เลยไม่ได้ทำครับ ขาหมูก็มาค่ะแอด <laughs> พี่เขาเคยซื้อฉันไม่กินแน่เลย จริง จริง ๆ ไม่มีใครรู้นะเรื่องขาหมูเนี่ย เออ เฉพาะคนกรุงเทพและคนดอนเมือง คนคนเมืองทองเท่านั้นนะถึงจะรู้นะ ว่าให้ขายขาหมูแล้วครับ <laughs> ท่านรองผู้ว่าบอกว่าเครื่องจักรใหญ่หยุดถึงตีสองอ๋อเหรอ จริงเหรอครับ อันนี้ข่าวจากที่ไหนครับ หิวข้าวรอบดึกเลยครับหิวเหมือนกันครับตอนนี้ หิวน้ำเนี่ยตอนนี้หิวน้ำเนี่ยไม่ได้อะไรเลย มันไม่มีใครอยู่บนสะพานลอยฝากเขาไม่ได้เนี่ยไม่มีใครอยู่ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เหมือนเจ้าหน้าที่ยังไม่เจออะไรเลยนะทุกคน เอาเพิ่งเดี๋ยวซูม เป็นให้ รถที่วิ่งคิดว่าแผ่นดินไหว <laughs> ฉันอยู่บนสะพานลอยเธอ พอฉันใช้กล้องซูมอ่ะ แค่ขยับนิดเดียวมันก็ส่องเออมันก็มันก็ไหวแล้วนะทุกคนจริง เบื้องต้นตอนอะไรเนี่ย จากหมูปิ้งมาเป็นขาหมู ผมดูไป ผมดู ผมดูเออดูผมดูให้ครับ ไปกินน้ำเอ้า เธอ เธอจะมาใจดีอะไรขนาดนี้ แหม ตอนนี้แค่กล้องส่อง ลองตามท่อ อ๋ออ๋อครับครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะ แอดกลับบ้านกี่โมงดีครับวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับแล้วทุกคนผมลงแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ คุณเมย์ไล่ผมแล้ว อยากกินขาหมู อืมเหรอคะ เฮ้ย เดี๋ยว ชื่อคุณคุณ ไปหาน้ำกินก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยมีแต่คนใจดีเนาะ มีแต่คนใจดีเนาะเฝ้าโทรศัพท์ให้ โอ้โห เอาดอกไม้ เอาดอกไม้คืนแฮ่คุณพีเคใจเย็น <laughs> ฝากกล้องไว้กับเราไว้ใจได้ค่ะ เฮ้ย ฉันเห็นช่อง ฉันเห็นเคนายไว้เธอ ฉันเห็นน้องหมาเคนายวิ่งอยู่แถวเนี้ยไม่รู้ใช่ป่ะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออแถวนี้แหละแถวนี้แหละ ใช่ไหม น้องหมาเคนายป่ะเมื่อกี้ คุณสุดารัตน์ขอบคุณนะครับ นอร์เวย์ดูจากนอร์เวย์แน่เลยเนี่ยใช่ไหม ทุกคนครับ ทุกคนเอ่อตอนนี้คนดูเท่าไหร่ครับ ผมมองไม่เห็นอะตอนนี้คนดูเท่าไหร่ครับ คนดูเหลือกี่พันแล้วเหลือเท่าไหร่เหลือหลักร้อยยัง สองพันโอ้ย สองพันเก้าเลยเหรอ เฮ้ยสองล้านห้าแสนสองล้านเก้าแสนคนดูขอบคุณครับ โทษนะครับสองล้านเก้าแสนคนดูฮะเข้ามาแล้วพอแล้วครับไม่ต้องพิมพ์ตัวเลขแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับไม่ต้องพิมพ์ตัวเลขเยอะครับ เอ่อ ถ้าพิมพ์มาผมแนะนำนะให้พิมพ์เป็นตัวหนังสือครับอย่าพิมพ์เป็นตัวเลข ใช่พิมพ์เป็นตัวหนังสือครับทุกคน ผมจะถามว่า สองพันกว่าคนเนี่ยครับ ดูจากที่ไหนกันอยู่ครับตอนนี้ ดูจากที่ไหนกันอยู่ครับตอนนี้ มาเริ่ม มาเล สุราษฎร์ชลบุรีนอร์เวย์สุราษฎร์สุพรรณสมุทรปราการนครสวรรค์บางกะปิพัทยานครปฐมขอนแก่นชลบุรีนครอ่างทองสวีเดนดูจากโทรศัพท์ตบให้หัวทิ่มเลยสมุทรปราการกาญจนบุรีประเทศพระประแดงเอาโอเคโคราชเกาหลีอังกฤษ พังงา พิษณุโลกพนมนครพนมเพชรบุรีเมืองทองนครนายกอุดรธานี อ่าอยุธยาควนลังเชียงใหม่ นนทบุรีชุมพรกาญจนบุรี นครสวรรค์ภูเก็ตเชียงใหม่ ราชบุรีสระบุรีชุมพรร้อยเอ็ด สระบุรีที่บ้านค่ะตกไปหัวที่มีคนหนึ่งร้อยเอ็ดสกลบางบางใหญ่สามเสนเชียงใหม่เชียงรายบางกอกบางวัวดาวอังคารตกไปหัวที่มีคนหนึ่งพัทยาสมุทรปราการหาดใหญ่ ไต้หวันศรีสะเกษยะลาเมืองพล ดูจากโทรศัพท์ตกไปหัวที่มีคนหนึ่งยะลาพระรามสองค่ะดูจากเขา โอเคครับพี่ขอบคุณครับ <laughs> ตบไม่ได้ทุกคน <laughs> คือไม่เมื่อกี้เกือบลั่นแล้วเมื่อกี้เกือบลั่นแล้ว <laughs> ลงไปนี่คือไม่ใช่ว่าอะไรนะผมเนี่ยโดนตบก่อน <laughs> พี่ชายนั่งอยู่ข้างล่างนะครับพี่ชายนั่งอยู่ข้างล่างฮะอยู่กองบัญชาการ <laughs> อยู่กองอำนวยการ <laughs> เพลินไปหน่อยฮะเพลินไปหน่อยอุทัยนะฮะดูจากที่บ้านโอเคครับ <laughs> ก็ถือว่าดูกันจากทุกที่เลยนะเกือบทุกที่ใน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 ประเทศเลยเนาะ ทั้งต่างประเทศนะรังสิตคลองสามปทุมธานีขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับใช่ เออเกือบไปเกือบไปอ่านทันอ่านทันเห็นชื่อปุ๊บตกใจเลยเมื่อกี้ <laughs> สมุทรสาครโอเค คลองหอยโข่งเอ้าใกล้บ้านกันเนาะใกล้บ้านกัน ประเวศนะฮะใต้ถุนบ้านโอเคครับคุณหนุ่มครับยุโรปเหนือค่ะ โอเคดูจากโทรศัพท์ข้างบ้านดูจากโทรศัพท์เพื่อนข้างข้างเพื่อนเพื่อนข้างเอออเมริกาพี่แลจากฝรั่งเศสอ๋อจริงเหรอพี่เบ้า ทีพีคนเดียวเป็นยูทูบเบอร์ไหมนั้นเดียวแบบเออใช่ไหมใช่ไหมเอกชัยวะคอยวะเอกชัยลาวัน ฮึ เอกมัยไหมเดี๋ยวฉันอ่านผิดแน่เลยเดี๋ยว เอกชัยบางบอนอ๋อเอกชัยบางบอนอ๋อ เดี๋ยวนะ ทุกคนพี่ตัวจะขาย Delivery หมูปิ้งใช่ไหมคะหยอกหยอก <laughs> ไม่มีนะ Delivery นั้น เออถ้าขายคือขายเลยนั้นเออขายคือไปซื้อเลยไปซื้อกับแม่นั้น อย่างคนตายกันเนอะไม่ครับไม่ใช่อะผมคนกรุงเทพปีอย่าเข้าใจผิดนะผมอยู่กรุงเทพตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพผมผมไม่ใช่คนตาย ผมอยู่กรุงเทพผมผมผมโทษทีนะพี่นะโทษทีนะพี่บ้านะ
ซ้อมตึกถล่ม
เปิดตะกร้าเลยแอด
เวลามีตึกถล่มปุ๊บไฟไหม้ให้วิ่งเข้าไปในตึก
วันนี้พบแล้วไหมครับ
ในรถสไลเดอร์ปุ๊บ
ยังเลยวันนี้ยังไม่พบเลยครับผม
ที่เรียก
ทุกคน
ใช่
ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมพามาดูนี้ก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ซ้อม ให้วิ่งเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ ผมก็เลยยังสงสัยนะว่า
อ่ะ
ตู้
ผมส่งแค่ต้องส่องส่งวะเดี๋ยวผมส่งแค่ส่องแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะน้องกิฟไปไหนคืนนี้ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยครับพี่พี่วีวีรนา
คน ช่วย
ใช่ไหมวีรนาใช่ไหม ใช่พี่วีรนาแน่นอน
ไหน
เจอ
ถ้าเข้าไปดู
โถงลิฟต์ค่ะเฮ้ย
ที่บอกว่า น้องแก๊ปบอกว่า
ใช่เหรอเธอ
ตอนที่เขา
เจอโถงลิฟต์เหรอ
เข้าไปรับ
เฮ้ยเอาดีๆดิเอาจริงๆเอาจริงๆ คือมันลงไปได้เลยนะเธอถ้าเจอจริงๆอะถ้าเป็นโถงลงไปแบบยาวๆลงไปเลยอะ
เอ๊ะ ทำไมไม่ใคร บนผมก็มีขาช่องช่องช่องข้าว
พี่ยอดบอกเหรอครับอ๋อเอาอีกแล้วเหรอ
ทีนี้
พี่ยอดไหนครับทุกคนยอดไหนครับ พี่ยอดเอ่อสืบนครบาลหรือเปล่าครับใช่ไหม
ก็เลย ไม่ฟังเจอ
รบกวนอัปเดตยอดให้หน่อยครับยังครับยังไม่เจอครับยังไม่เจอเลยครับตอนนี้
ต้อง
อ๋อยอดยังเท่าเดิมอยู่นะทุกคน ยอดยังเท่าเดิมอยู่นะครับ
ไม่ไปเอง
ใช่ครับอ๋อพี่ยอดนครบาลใช่ไหมนครสี่ห้าอ๋อโอเคโอเค
ตู้คอนเทนเนอร์ ไม่ได้
พี่พบพี่พบ
แย่ ไร
นายยอดนายยอด
บอกว่า
ลุงยอดนครบาลสี่ห้าพี่
ถ้าถ้าใครเข้าไป
เด็กไลฟ์อยู่ครับอ๋อเด็กไลฟ์อยู่เนาะโอเค
ตู้
ดีใจด้วยนะครับขอบคุณครับเมื่อวานมีคนบอกอยู่
ชัดเจน ก็
เออ
ก็ เออ หน่วยงาน
โอ้ยกองสั่นกองสั่นเฮ้ยผมลืมซูมกลับอ่ะทุกคนโทษที
แยก
มันไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวซูมกลับให้เห็นแบบว่ากว้างๆนิดนึง ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้ประมาณนี้ เออนครบาลสี่ห้า
ถ้าคนใต้
ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้แต่ทำไมกล้องผมมันไม่ชัดแล้วอ่ะทุกคน มันมัวมัวจังเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเหมือนโฟกัสผมมันอุ้ยสวัสดีครับพี่มะเช เซลงขวดเจ็ดแปดเก้าเย็ดเค
เกิด
น่าจะเจอพงครับไม่แน่ใจเลยครับครูโจ้ครับผมไม่แน่ใจเลยแป๊บนึงนะครูโจ้แป๊บนึงนะผมขอปรับโฟกัสแป๊บนึง
เจ็ด สามพัน ก็หกพันหกพัน ไอ้ ใหญ่
โอ้ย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  อ่าโอเคชัดขึ้นแล้ว เมื่อกี้มันมัวนะทุกคน แลมันสองช่องเวียนหัวมันแล้วเนี่ย ตอนนี้กล้องผมอะมันเหมือนกับว่าแสงมันเข้านึกออกปะ
ก็
เออ เจอยังครับยังครับยังไม่เจออะไรเลยครับตอนนี้
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เหมือนตอนนี้เขากำลังถอนกำลังเจ้าหน้าที่นะทุกคนนี่
มาแรก
นี่ครับเหมือนกำลังจะถอนกำลังเจ้าหน้าที่ลงมานะเพื่อที่จะให้เครื่องจักรใหญ่ทำงานนะทุกคน
มีหนังสือ
เพื่อที่จะให้เครื่องจักรใหญ่ทำงานครับ
เขาบอก
เปียกไหมไม่เปียกครับทุกคนไม่เปียกครับ เราไม่แอบนี่ทุกคน เราเรามาแอบส่องเจ้าหน้าที่กันครับทุกคน เดี๋ยวสักพักก็จะส่องไฟฉายมาตรงตรงไลฟ์ผมอีกเดี๋ยวเขาดูนะ อ๋อถอนกำลังเจ้าหน้าที่แล้วโอเคครับผม ขอบคุณนะครับพี่มาเชครับโอ้เท่าไหร่เนี่ย หกดอกขอบคุณครับโรซ่านะโรซ่าโรซ่ามีข่าวอะไรบ้างไหมอย่างเลยครับทุกคน แป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงผมขอซูมกล้องกลับก่อน มันยังไม่มีข่าวอะไรทุกคนตอนนี้อุ้ยลมพัดว่ะ ลมพัดแรงมากเลยทุกคน สงสัยกล้องโดนน้ำมนต์ จากปากน้อง โอ้ใจร้ายอ่ะ ใจร้ายจริงๆเลย ทุกคนทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะเพราะว่าตอนนี้เบื้องต้นไม่มีอะไรเลย ไปฉี่ที่ไหน ฉี่ห้องน้ำสิเธอสำเนียงพี่แหลงใต้ชับปืดเลยครับ อืม เฮ้ยอย่ามั่วนะอย่ามั่วฉันไม่เคยฉันอยู่กรุงเทพนะฉันอยู่กรุงเทพฉันไม่ใช่เด็กใต้ ฉันเป็นเด็กกรุงเทพ อย่ามาว่าฉันว่าเป็นเด็กใต้แรงใต้ชับปืดวะ ไปด้วยสิเอ้า เธอก็ไปกับเขาสิตอนนี้ค้นหากี่กี่คนคะอีกห้าสิบครับอีกประมาณห้าสิบคนครับทุกคนอีกประมาณห้าสิบคนครับ โอเคทุกคน อีกสี่นาทีนะใช่ใช่คนกรุงเทพนี่เออ
วิ่งวิ่ง
อะไรไปกันสองคนเลยทีนี้เฮ้ยเดี๋ยวพี่คนนี้อะไรเนี่ย คุณวีชัย วิชัย คนคอนศรีนะเป็นระดับสี่สำหรับตัว ชูบอก อย่ามานอน <laughs> บอกพี่ชูนะเออเดี๋ยวก็เจอน้องเจอเจอน้องหมาไปนอนเดี๋ยวเจอน้องหมาเคนายไปนอนอยู่ที่ที่ข้างๆอย่างเงี้ยเดี๋ยว
คิดดูนะครับว่า
ฉี่ใส่กระบอกน้ำสิคะ
แผ่นตู้นี้
นี่เป็นระดับสองอีกแล้วเป็นระดับสองอีกแล้ว ในร่องแรงตายพี่ดวง
เอาเข้าปาก
อืมมาจะไม่แรงหรอกตายกัน ไปกรีดยางก่อนมาโอเคไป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 โอเคโอเค เดี๋ยวค่อยมากันไปกรีดยางก่อนเอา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  หวัดดีครับหวัดดีครับโชคดีครับทุกคนโชคดีนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม่มันไม่มีอะไรล่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันไหม เขาว่าผมเป็นคนใต้ว่ะทุกคนเล่แต่ว่าอ้าวผมเป็นคนใต้ผมเป็นคนกรุงเทพเออ ผมเป็นคนกรุงเทพนี่ มาว่าผมเป็นคนใต้ตายปะนี่ ชัดเจนพี่เน่น <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับนอน <laughs> โอเค รู้เรื่องพี่รู้เรื่อง <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยคนกรุงเทพ คนกรุงเทพแม่นบอกแมนติ แรงกลางชัดเจนวะเอออะไรไปเลยทีนี้แรงตายพ้นเลยทีนี้ <laughs> เจอไหมครับตอนนี้ยังเลยครับทุกคนตอนนี้ยังเลยครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตอนเที่ยงคืนที่ผมอัปเดตล่าสุดเนาะก็ยังไม่เจอเลยครับทุกคนยังไม่เจอเลยครับ คนเฮาอีสาน
ไม่คิดเลยครับว่า
เฮาคนอีสานแมนติกรุงเทพติ กรุงเทพตีเท่าไหร่ตอนนี้อ่ะตอนนี้ตีสองอีตีสองแล้ว ตอนนี้ อีตีสองเมื่อเช้าแล้วนี่ อืมนั่นไงพ้นเลยทีนี้ พ้นเลยทีนี้พ้นเลย อัดตัวเสียงหล่อคุณน้อมใจเย็นนะใจเย็นนะฉันชื่อตัวเออ ไปแล้วทุกคนฝันดีครับฝันดีครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตอีกนะทุกคนนะ
ใคร พ่อ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมค่อยมาบอกคนข้างล่างนั้นเสียงเบาๆหน่อยนะหัวเราะเสียงดังลั่นเลย เสียงได้ยินมาถึงบนสะพานลอยอ่ะ
ตู้คอนเทนเนอร์
พี่ตีบ สวัสดีครับ ชัดเจนเลยพี่ เต็มกล้องเลย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เอ่อเดี๋ยวจะลงแล้วเหรอคะใช่ครับใช่ใช่จะลงแล้วครับถ้าใครมีอะไรนะหรือคิดถึงผมทักไปหลังไมค์ได้นะบอกคิดถึงอะไรเงี้ยครับพี่ตีบอกหมดแล้ว <laughs> บอกแกเดินพี่ชุบ พี่ชูแกเดินอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปหาคลิปดูแกเดินแกจะล้มอยู่อ่ะเออ จะแบบจะล้มอยู่สักสองรอบมั้งรอบสองรอบอ่ะรอบแรกคือทำท่าจะล้มอยู่ดีจับเหล็กทัน ได้เหรอ
ใครรู้นะครับว่า
ก็ก็ได้อยู่นะก็โสดอะครับน้องๆก็โสดอะครับ โอ้ยพวกเธอเนี่ยนะ ตอนนึงเธอฉันสอนเรียนออกก่อน
ข่าวข่าวหลอก
เนี่ย ฉันฉันอยู่ที่ไกลมากเลยนะเธอจริง
ช่วยกัน
เพราะฉันโสดอะเธอฉันจะทำอะไรก็ได้ปะเออถ้าฉันมีแฟนแล้วฉันมาทำอย่างเงี้ยก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งเธอ
ไม่ผ่านตู้ครับตู้ ก็ต้อง
คนโสดทำอะไรไม่ผิดนะเธอฉันไม่ใช่คนที่มีแฟนอยู่แล้วแล้วก็ไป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 ที่คนอื่นนะเธอ
รวม
ผมไม่ได้นอนคนอื่นก็ไม่ได้ <laughs>
สร้าง
พี่ชูเดี๋ยวใครไม่ให้พี่ผมใครไม่ให้พี่นอนเดี๋ยวผมจัดการให้พี่ จริง พี่ต้องได้นอนพี่ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้แค่นั้นเอง
ได้รายได้
เดี๋ยวกลับกลับเถอะ เดี๋ยวตกรถโอ้ยผมไม่ตกหรอกเธอ ฉันนอนนี่อยู่แล้ว ฉันมีเสื้อผ้าฉันมีอะไรมาอยู่แล้วเธอ กลางวันฉันนอนกลางคืนฉันหากิน
มีเกณฑ์
โอเคปะกลางวันฉันนอนกลางคืนฉันหากิน ขอบคุณนะทุกคนนะโอ้โหยังอยู่สองพันกว่าคนเลย สวัสดีครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่า อย่าเพิ่งลงนอนบนส เนี่ย ก็ไม่รักกันซะแล้ว ก็ไม่รักกันซะแล้ว อืม ตายตายอย่างนี้
แล้ว
เฮ้ย เอาที่สบายใจจากพ่อรูปหล่อ <coughs> เอาที่สบายใจจากพ่อรูปหล่อ เฮ้ย พี่ชูโสดไหมเฮ้ย พี่ชู พี่ชู มีคนถามป่ะ พี่ชูโสดไหม ผมว่าไม่ธรรมดานะคนธรรมชาติเนี่ย ธรรมชาตินี่ไม่ธรรมดานะผมว่านะพี่ชู กาแฟสองแก้ว กินเหมือนกินยานอนหลับ <laughs>
ได้
กลับมาอีกแล้วค่ะสถานการณ์เป็นไงบ้าง สวัสดีค่ะ เธอฉันจะไปแล้วเนี่ย ฉันจะลงแล้ว ฉันจะลงแล้วเป็นห่วงนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะผมขอบคุณแทนเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะทุกคนนะ ขอบคุณแทนเจ้าหน้าที่ทุกๆคนด้วยนะทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยครับ ทุกคน ผมว่าจะเปิดกล้องหน้านะทุกคนแต่ว่าไม่เอาอะกลัวทุกคนเขิน ไม่ใช่อะไรผมกลัวทุกคนเขินเห็นหน้าผมแล้วแบบว่าเฮ้ยพี่น่ารักจังเลยอะไรเงี้ยกลัวแบบเขินไงเออไม่ต้องหรอกตีห้าจะโหพี่ชู ใจเย็นปะใจเย็นปะสรุป สรุปอะไรเนี่ย ไม่รับใช่ไหม ตรงแรก ตรงนั้นแรกเดียว ตรงไหนวะไม่รับไอ้นี่เราอืมทำเราสู้เรานี่เดี๋ยวนี้ทำสู้เรานี่ใจเปล่าใจเปล่าใจอะไรนะ คือคนเราอ่ะโสดอ่ะเข้าใจปะจะทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องแคร์ไม่ต้องอะไรเลยเข้าใจปะเออ